โอ้โห หมดเลย โลมักที่สุดกับแตงครับ โอ้โหน่ากินมากเลย <laughs> เอาไปลองครับสุกแน่นอนครับนี่โลนลงมา ดาบแหลมอาหารตามสั่งอะไรอย่างเงี้ยเติมเข้าไปเลย ราคาเปลี่ยนไปเป็นใช้แว่นพร้อม
กันร้อนค่ะ มันถูกคักกันมันอยู่บ่ได้แสบตา
เมนูใดเด็ดสุดครับคุณ
ค่ะ
ลูกค้าสั่งหลาย
ส่วนมากจะเป็นหมูกรอบค่ะทางร้าน แต่ว่ามื้อนี้ก็สิ
ครับมีต้มยำด้วยนะครับผม เรียกสองสไตล์ไปเลย เรียบร้อยครับเนี่ยในบักย่อมาน้ำพอง หน้าร้านโอ้ยน่ากินมากเลย กากใหญ่ๆ เพิ่งวันนี้เมนูผมมาเดี๋ยวลายกะปิต้องทำแบบนี้ครับ หาบ่อน้ำก่อน น้ำขึ้นมา กินที่แรกถือแต่ตอนแบบเลยครับไปกินกะปิที่แรกต้องเจอเบิดแหละ ถ้าบ่ละลายได้ดีแบบ เนี่ย สะใจแน่นอน พริก หนึ่งช้อนครับผมโอ้โหรุนแรงขนาดนี้ โอ้โห หมดเลย โล หนึ่ง สอง โอ้โห ซอสพริกไหม น่าสน เค็มกะปิแล้วลืม เสร็จแล้วข้นๆ อืมดีเลยเกลือเค็ม หอมกะปิมากครับผม โอ้โห ผัดใส่ไข่ หอมจะบอกโหมุนปุยเลยตัวนี้ครับซุปนี้ มีแตงด้วยนะครับ อืมมีขิงด้วย ว้าว อันนี้ครบทุกอย่างเลยครับผมมีว่ามีแต่ผักดอง ขิง แตงญี่ปุ่นด้วย โอ้โห สุด สดกับน้ำเตี๋ยวจือแซ่บเลย มา เดี๋ยวพากินกับก๋วยเตี๋ยวให้เบิ่งครับ ก่อนอื่นเอาออกมาก่อน นี่ขิงด้วย มักที่สุดกับแตงครับ โอ้โหน่ากินมากเลย โอ้โห ขอเล่าเพียวๆหน่อย ตาม ครับมา มาแล้ว ทอดปลาปลาเราออกมาแล้วอู้ย แต่ทอดหนึ่งครับ สองทอด แค่ลอง อืมแกะเลยครับผม เป็นมือ กินแบบสูตรมั่วๆ อืม หืมเข้ากัน นะครับเขามีแบบซอสใหม่ๆนะครับนี่ ไป
ของโปรดเธอหมดนะวันนี้ บอแบะเลย ของโปรดหมดวันนี้ ก๋วยเตี๋ยวนี่ผักตะกร้าไงเนาะ
อื้อหือเดี๋ยวสะใจ อื้อหือ เปรี้ยวสะใจ ปลาพริกผสม เลือกลูกชิ้นครับ ลูกชิ้นแบบใหม่ด้วยนี่ ไป ได้ที่แล้ว เป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วแบบนี้ เจอกับลูกชิ้นแบบเก่าด้วย อื้อหือผมบอก หนูเก็บมามันสุกอ่ะมันสุกอยู่ มีเลี้ยงช่วย สุดปิง คือรู้เข้ากันสุดๆนะครับนี่ แซ่บมากขิงหอมแรงกว่าหมู